และผู้หญิงคนนี้มีใจไงถึงเปิดช่อง มีใจไงถึงดึงเองเข้ามา พูด พูด พูดไป
ความอ่อนแอของมันไงมันหมดแล้วมันก็คิดว่าไงมันจะเอาที่ไหนกินเนี่ย
ยัง แล้วเองมาขัดขวางเรื่องอะไรเนี่ย
เงินของมันไง
เองเป็นตัวขัดขวางเหรอเองขัดขวางยังไงบอกมา
ก็มันไปขอเงินกับลูกน้องข้าไง
ลูกน้องเองมาจากไหน
เฉพาะเสือไง
โอ้เหรอ เหรอ เองมาขัดขวางอะไรบ้างหาเวทมานี่ ไปไหนนะอันนี้ หาเวทจัดการเสือนะ โอเค เองมาขัดขวางเองมาขัดขวางยังไง เองมาขัดขวางยังไง เองมาขัดขวางยังไง พูด
งานนี่มันหมดให้มันหมดไปเลย
แล้ววันนี้ทำไมเองโผล่
ก็มันอธิษฐานกับพระเจ้าเลย มันไม่เชื่อฟังเลย
ผู้หญิงคนนี้จะรวยใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้จะรวย ฮาเบสไฟเออร์นะ โอเค เขาจะหันเพื่อคนอื่น พระบิดาเจ้าเมื่อฮาเว
ขาเราไป
ตแตะเลย ในนามพระเยซูเจ้าไปอยู่นี้ เด็กเห็นไหม ในนามพระเยซูคริสต์ดูสิ ในนามพระเยซู ในนามพระเยซูออกไปฮาเวสใส่ออกไป พูดเลยฮาเวสพูดเลยออกไป เจแรงๆฟังคำสั่งของเด็กคนนี้นะพวกเองฟังนะ ฟังคำสั่งแม้แต่เด็กคนนี้เลยฮาเวสสั่งเลยออกไปดังๆลูก เรียบร้อย พระบิดาเจ้า ใจสะอาดของเด็กๆวางที่หัวเลยออกไป บอกเลยออกไป ออกเลย
โอ้กลัวแล้วกลัวแล้วเอาเด็กคนนี้ออกไปเดี๋ยวเอาไปเอาไป
ออกไป
เอาเด็กคนนี้ออกไป
ไป
เอาไปเจ้าค่ะเอากลัวแล้วกลัวแล้ว
วางเลย
กลัวแล้วเจ้าค่ะเอาเด็กคนนี้ออกไป
กอดมาม่า กอดมาม่ากอดมาม่า
เอาเด็กคนนี้ออกไป
กอดมาม่ากอดมาม่ารักมาม่า กอดมาม่ากอดมารักมาม่าโอ้โหมาม่าไว้เดี๋ยวฮาเวสจะไปอยู่บน YouTube แล้วลูก ยิ้มด้วยยิ้มด้วย อาเมนไป
ไปแล้วภารกิจเสร็จแล้วครับ
ไปกับอาจารย์ ไปเล่นรถต่ออะไรกินเสร็จแล้ว เนี่ยดูไว้ใครกลัวผีผีเข้าเด็กมันไม่กลัวเด็กจะอ่าน
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ได้บทเรียนอะไรในชีวิตของท่านบ้าง เมื่อท่านดูคลิปนี้แล้วเอาไปอ่านกับพระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐานใคร่ครวญ ท่านได้บทเรียนอะไร ท่านเห็นอะไร ผมจะมาอธิบาย เบื้องหน้าเบื้องหลังของคลิปนี้สั้นๆและบทเรียนสำคัญที่ผมจะมาบอกกับพี่น้อง ซึ่งในวันพุธที่19มกราคมผมจะมีไลฟ์สอน เกี่ยวกับสงครามฝ่ายวิญญาณตัวขัดขวางพระพรการเงินในชีวิตของท่านเพราะตัวที่สำแดงตัวนี้เป็นตัวที่ขัดขวางพระพรการเงิน ในชีวิตของเธอ ผมจะสอนเรื่องพระเยซูปลอมพระวิญญาณปลอมเราจะรู้ได้ไงว่าพระวิญญาณเคลื่อนไหวจริงไม่จริง พี่น้องครับผมจะมาสอนในวันพุธที่19มกราคมทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแต่วันนี้ผมจะมาแบ่งปันบทเรียนสั้นๆผ่านในคลิปนี้ ประการที่1บทเรียนคืออะไร เลิกกลัวผีได้แล้วครับคริสเตียน เลิกกลัวผี เลิกกลัวการขับผีอันดับแรกก่อนเลิกกลัวผีได้แล้ว พี่น้องดูสิครับเด็กตัวเล็กๆอ่ะ ขับผีได้ และตัวท่านน่ะอายเด็กบ้างไหม อายเด็กบ้างไหม เลิกกลัวผีได้แล้ว คริสเตียนต้องเลิกกลัวผี ดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญคริสเตียนหลายคนน่ะถูกสอนให้กลัวผี ว่ามันมีอำนาจมากอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปดูคลิปวิดีโอของมันอย่าไปดูการปลดปล่อยของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระคัมภีร์บอกอันเนี้ยใครที่บอก นะใครที่บอกที่สอนแบบนี้ เป็นคนสอนให้พี่น้องกลัวไม่ใช่นักรบของพระเจ้า พี่น้องประการที่หนึ่งอันดับแรกเลิกกลัวผีได้แล้ว ดาวิดไม่ได้กลัวในการฆ่าโกไลแอท ดาวิดมีใจกล้าหาญวิ่งเข้าหาโกไลแอทแต่ทุกคนกลัวหมดยกเว้นดาวิดเพราะดาวิดมีพระวิญญาณของพระเจ้าเขารู้ว่าเขาไม่ตายเขารู้ว่าเขาไม่แพ้ ใครที่สอนให้คริสเตียนกลัวผี พี่น้องครับ พวกเขากำลังสอนให้คุณอยู่ใต้อำนาจของมัน เราไม่ควรไปให้เกียรติเราไม่ควรยกย่อง นั่นเรื่องจริงเราไม่ควรดูหนังผีเป็นเรื่องจริงแต่เรื่องราวของการเรียนรู้การปลดปล่อยพี่น้องครับเป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องเรียนรู้เมื่อคริสเตียนมีการขับผีเราจะมองดูและเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อายเด็กไหมครับ อายเด็กไหมคริสเตียนที่กลัวผีประการที่หนึ่งเลิกกลัวผีได้แล้ววิญญาณแห่งความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้า มันต้องการให้เรากลัวมัน นะต้องเข้าใจ ประการที่สองเลิกกลัวการขับผี นอกจากเลิกกลัวผีแล้วประการที่สองเลิกกลัวการขับผีโอ้มันเป็นสัญลักษณ์ของสาวกครับพี่น้อง มันเป็นสัญลักษณ์ของสาวกพระเยซูพระเยซูบอกว่าถ้าพวกเจ้าไปประกาศที่ไหนมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นคือเขาจะขับผีเขาจะรักษาโรค ถ้าพี่น้องกลัวการขับผี รังเกียจสิ่งเหล่านี้ผมบอกเลยคนที่รังเกียจสิ่งเหล่านี้หรือกลัวสิ่งเหล่านี้หรือต่อต้านสิ่งเหล่านี้เขาเป็นคนที่มีผี เพราะผีไม่อยากถูกเปิดเผยครับเพราะไอ้น้องที่มันน้องแอนที่อยู่ที่เนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เชื่อว่าคริสเตียนมีผีสามีเขาก็ถูกขับ ทั้งสองคนเลย ไม่เชื่อ แต่สุดท้ายเมื่อเขายอมจำนนเขาถูกเปิดเผยพระเจ้ากำลังลื้อมาถึงประตูแห่งพระพรในชีวิตของเขา พี่น้องครับ สองอย่ากลัวการขับผีนอกจาก เลิกกลัวผีแล้วต้องเลิกกลัวการขับผีใครก็ตามที่ไปสอนพี่น้องว่าอย่าไปดูคลิปการขับผีอย่าไปดูคลิปการปลดปล่อยอย่าไปอยู่ในบรรยากาศการปลดปล่อยเดี๋ยวผีจะเข้า พวกนี้เป็นคนที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณเลย พระเยซูขับผีคนกลางตลาดไม่เคยบอกให้สาวกไปไกลๆไม่เคยบอกให้คนในตลาดไปอยู่ห่างๆพระองค์ไม่พระองค์ขับโชว์เลย พระองค์ขับโชว์เลย ไม่ได้ยกย่องผีเพราะว่าคนที่จะขับคือพระเจ้าผู้ที่มีอำนาจพระเอกคือพระเยซูคือพระเจ้า <laughs> นะครับดังนั้นใครก็ตามที่สอนพี่น้องว่าอย่าไปดูคลิปกับผีเดี๋ยวผีเข้าผมบอกมันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีผีประเภทเดียวกันและคนคนนั้นรักความบาป ผมจะมาสอนวันพุธที่19นี่แหละ อย่าไปกลัวการขับผีผีจะเข้าคนคนนั้นได้ที่ขับหรือผีจะเข้าคนคนนั้นได้ที่อยู่รอบๆสถานที่เหล่านั้นก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีผีประเภทเดียวกันและคนคนนั้นรักความบาปเปิดใจให้ความบาปและแกล้งว่าเป็นคนชอบธรรมแกล้งว่าเป็นคนดีและไปขับผีคนอื่นผีเข้าครับ ผีเข้า ผีเข้า แต่มันไม่สามารถเข้าคนที่ทำไมครับ เกลียดความบาปต่อให้คนคนนั้นมีผีประเภทเดียวกันถ้าเขาเกลียดความบาปเขาไม่รักความบาปเขาปิดใจเขาอยากเปลี่ยนแปลง พระเจ้ามัดมันไว้แล้วครับประตูเหล่านั้นถูกปิดแล้วเข้าไม่ได้ มันจะผ่านเลยท่านไป พี่น้องผมบอกพี่น้องเลยว่าไม่ว่าผีจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลไม่ใช่สาระสำคัญเลย ผมมีคลิปของผมผมยืนขับผีอยู่น้องผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้าเนี่ยและหลายๆครั้งผมเจอแบบนี้ ผีมันพยายามจะจับ มันชักมือกลับ มันเข้าไม่ได้
ไหน ทำไม เป็นไง มันเป็นยังไง จับไม่ได้เหรอ เออ มันเป็นยังไง
ลูกของน้องแอนก็อยู่ที่นั่นหลายคนก็อยู่ที่นั่นเป็นสิบสิบคนมันเข้าไม่ได้แต่มันจะไปเข้าคนคนหนึ่งที่มีผีประเภทเดียวกันแต่มันก็เข้าไม่ได้มันพยายามคลานไปเพราะอะไรเพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ได้บูชาไม่ได้นมัสการเลิกความบาปแล้วมันก็เข้าไม่ได้
ลื้อมันขึ้นมา ลื้อมันขึ้นมามัดและซัดมันลงไปมันนี่มันจะอยู่ใต้มือลูกมันจะอยู่ใต้เท้าลูกมานี่ ขอบคุณองค์เจ้า ไปอยู่นี่เองมาจากไหน หมานี่มันจะขัดพระเจ้าจับมันพลิก จับมันพลิกจับมันพลิกดูสิมันจะไปไหน พระบิดาเจ้า ตัวอะไรพี่น้อง ฮะตัวอะไร มันจะคลานไปหาพี่อ่ะ มันเรื่องที่ไปด้วย ไปไหนมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวอะไร มันเป็นตัวอะไร เดี๋ยว พระบิดาเจ้า มันลงไปอยู่ใต้เท้าพระองค์ มันจะไปไหน ดูสิ
ไปหาพวกข้าเลย
พวกเองอยู่ไหน
นี่ไง
ไหน
แต่ใครก็ตามไปวางมือคนอื่นแล้วดันอ้วกวางมือคนอื่นแล้วผีตัวนั้นดันติดเข้ามาดันเข้ามีรอยรั่วมีช่อง ดังนั้นคริสเตียนเลิกกลัวการขับผีได้แล้ว เพราะอะไรมันคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า อาจารย์ ทำไมอ่ะไม่ชอบ ประการที่3คุณดูการขับผีเป็นงานของใคร งานของพระวิญญาณโดยพระนามของพระเยซูใครได้เกียรติพระองค์ได้เกียรติพี่น้องดูผีสิครับมันเหมือนตอนไหนในพระคัมภีร์ เหมือนตอนไหนในพระคัมภีร์ผมเจออย่างนี้บ่อยมาก เมื่อมีหลายคนจะต่อต้านเมื่อคนคนนั้นรับคำสอนของคนที่ต่อต้านมากับผีรู้ไหมครับใครไปหาเขาพระเยซู พระเยซูมาครับ เหมือนตอนไหนในพระคัมภีร์แดนเกราซาที่มันยกมืออ้อนวอนก้มกราบพระองค์พี่น้องเห็นภาพชัดเจนเลย ว่างานนี้เป็นงานของพระเยซู พระวิญญาณเป็นพระวิญญาณจริงที่นำการสถิตของพระเยซูมาพระวิญญาณปลอมผีจะอยู่สบายนั่งหัวเราะนั่งพูดภาษาแปลกๆโดยผีที่อยู่ในตัวนิ่งและสบายพระวิญญาณปลอม มันปลอมทุกที่รวมถึงบทผมด้วยบางทีมันคนมานั่งหัวเราะเนี่ยโอ้มันปลอมในนี้เลยเองไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ที่นี่ไม่รับพระวิญญาณปลอมออกไปเดี๋ยวนี้นั่งอ้วกนั่งอ้วกออกไป การสถิตของพระเยซูโดยพระวิญญาณจะทำให้ผีอยู่ไม่ได้ และผียอมจำนนและก้มกราบพระเยซู แดนเกราซาพี่น้องเห็นไหมครับภาพเดียวกันเลยยกมือก้มกราบ พระเจ้ารักผู้หญิงคนนี้รักครอบครัวนี้ รักเด็กคนนี้ พระองค์อยู่แม้กระทั่งเด็กๆมันตอกย้ำว่ายังไงแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านี้พระเจ้าอยู่กับคน พระเจ้ามาอยู่ด้วย เลิกกลัวผีได้แล้ว และเลิกด่าว่างานพวกนี้ได้แล้ว เลิกถูกคำสอนเพี้ยนๆที่สอนให้คนกลัวผีและไปดูรับพระวิญญาณมารับพระวิญญาณนั่งหัวเราะอันนี้สิความรักร้องจริงๆ พี่น้องครับ ผียังรู้ว่าพระเยซูอยู่ที่นี่ อยู่กับงานที่ผมทำ พระองค์มา ผีออก อยู่ในพระคัมภีร์แดนเกราซา แดนเกราซาวิวรณ์บอกทุกลิ้นจะยอมรับรวมถึงลิ้นผีด้วยว่าพระองค์เป็นพระเจ้า นี่คือสิ่งที่สำคัญ ที่ผมอยากจะบอกพี่น้อง ที่ผมอยากจะบอกพี่น้องว่านี่คือบทเรียนง่ายๆ เลิกกลัวผีได้แล้ว เลิกกลัวการขับผี ให้สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความยำเกรงพระเจ้าที่จะละอายต่อบาปเหมือนอานาเนียกับซัฟฟีรา เห็นไหมครับแม้กระทั่งไปโกหกพระเจ้าตายเลย อยู่ในการสถิตของพระเจ้าต้องยำเกรงพระเจ้า และเรารู้ว่างานนี้เป็นงานของพระเจ้าอย่าไปดูถูกไอ้ประเภทที่ต่อว่านินทาลับหลังคุยกันไว้งานนี้นี่งานขับผีโดยนายผีโอ้ยเหมือนพวกฟาริสีเลย แล้วผมบอกว่า เฮ้ย ที่จริงคลิปพวกนี้ผมมีเยอะ แต่ผมเลือก เอาอันนี้ออกมาเพราะว่าเด็กตัวเล็กๆพระเจ้าก็อยู่กับเขา และพระเจ้าก็ใช้เขาได้ ผ่านสิทธิอำนาจที่มาจากผู้นำเพราะว่าพี่น้องผมแนะนำอย่าไปทำอย่างนี้นะครับ ที่พระเจ้าให้ผมทำอย่างนี้เพราะอะไรผีมันโม้มันอวดว่ามันจะทำลายครอบครัวนี้ผมเห็นลูกอยู่ที่นั่นแล้วผมบอกว่า พระเจ้าใช้เด็กเล็กๆคนนี้ได้ ผมก็ไปอุ้มกันมาแล้วผมอธิษฐานอวยพรและขอพระเจ้าเมตตา และพี่น้องก็เห็นครับ พระเจ้าเคลื่อนไหว ประเด็นสุดท้ายคืออะไร พี่น้องวิญญาณบางประเภทอาจารย์โอพระเจ้าไม่ให้ขับ พระเจ้าให้ผมสอนให้พี่น้องขับ มีผีบางประเภทที่ผมขับแล้วพระเจ้าบอกเราไม่อนุญาตให้เจ้าทำ เราให้เจ้าสอนเขาที่เขาจะอธิษฐานเพื่อครอบครัวของเขาเอง โรคบางอย่าง ผมอธิษฐานให้ไม่ได้ โรคบางอย่างผมอธิษฐานให้ไม่ได้ แต่ผม สอนพี่น้องให้อธิษฐานได้ นั่นคือเรื่องจริง พระเจ้าใช้ผมในบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าอยากจะใช้ ผมรู้ว่าพระเจ้าใช้ผมทำทุกอย่างได้แต่บางอย่างพระเจ้าบอกเราไม่ให้เจ้าทำเราให้เจ้าสอนเจ้าต้องสอนและเขาจะทำดังนั้นผมอยากจะหนุนใจท้าทายพี่น้อง ผ่านคลิปนี้สั้นๆก่อนที่จะมาคุยกันเยอะๆเรื่องพระวิญญาณปลอมเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณในวันพุธที่19มกราคมทุ่มครึ่ง อยากเอามาหนุนใจพี่น้อง พี่น้องครับ ไอ้ตัวที่มันโผล่มาเนี่ยมันเป็นตัวทหาร ตัวที่ขัดขวางพระพร ตัวที่เป็นหัวหน้า ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจท้าทาย โดยเฉพาะคนที่ขับผี รักษาโรคที่อยากเติบโตกับพระเจ้า ถ้าคุณไม่เคยจับพวกทหาร คุณไม่เคยจับกองทัพของมัน ที่ลงมาจากข้างบน ไม่เคยจับตัวที่เป็นแม่ทัพของมันที่วางแผนตัวคุม ตัวเงาแห่งความมืดตัวความตาย พี่น้องต้องระมัดระวังและเข้มแข็งเติบโต พระเจ้าจะยกคุณไปอีกระดับหนึ่งของสงครามฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นผมอยากหนุนใจท้าทาย พี่น้องผ่านคลิปวิดีโอเล็กๆนี้ และวิญญาณตัวเนี้ยที่มันสำแดงกับน้องแอนมันคือตัวขัดขวางพระพร ตัวเนี้ยผมบอกเลย ผมก็เพิ่งจะรู้ ว่ามันทำงานแบบไหนเรารู้ว่ามันมีตัวขัดขวาง แต่เราเพิ่งจะรู้ว่ามันทำงานแบบไหน มันรวมตัวกันได้ มันสามารถดึงบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ ผมจะมาสอนในวันพุธที่19ไม่งั้นมันจะยาวเกินไป ดังนั้นผมฝากพี่น้องไว้ผ่านคลิปน่ารักน่ารักของน้องฮาวิส ให้พี่น้องดู จริงๆผมมีคลิปแบบนี้เยอะ แต่ เด็กเล็กๆเนี่ย มีอยู่ 2-3 ครั้งเองที่ผมทำแบบนี้ และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันชัดเจนดี ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจ เข้มแข็งกับพระเจ้าเลิกกลัวผีได้แล้วอายเด็ก เลิกกลัวการขับผี อย่าไปฟังคนที่ทำครึ่งๆกลางๆแล้วก็สอนไปเรื่อยสอนมั่วสอนอะไร พระเยซูไม่เคยไล่คนออกไปเวลาพระองค์ขับผีรักษาโรคพระองค์บอกอยู่ดูความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ก็จงอยู่ดูความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และพี่น้องรู้เลยว่างานนี้ใครมา พระเยซูครับอยู่ในพระคัมภีร์ไหม แดนเกราซาอยู่ในวิวรณ์ไหม อยู่ในพระธรรมกิจการไหมตอนผีมันพูดว่านี่เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดมาประกาศแต่มันขัดขวางมันมีเวลาของมันที่มันจะพูดแล้วก็ไล่มันไป แล้วผมก็เคยสอนพี่น้องแล้วเราจะเชื่อได้ไงว่าผีมันพูดความจริงผมบอกถ้าคุณไม่มีของประทานสังเกตฝ่ายวิญญาณคุณไม่มีพระคำที่แน่นและคุณผูกมัดมันไม่สำเร็จ ไม่ต้องไปคุยกับมันครับ ไม่ต้องไปคุยกับมัน มันโกหกมันหลอกได้โดยเฉพาะคนที่ไม่มีสิทธิอำนาจที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้า นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีพระคำและถ้าไม่มีของประทานและทีมช่วยอย่าไป ไม่ต้องไปคุยกับมันนั่งไล่แต่ผมบอกเลยไอ้ที่อ้วกออกอ้วกออกน่ะของเป็นตัวเล็กๆก่อน ตัวหลักๆที่มามันจะสู้เหมือนอย่างเงี้ยครับนี่ตัวแม่ทัพมันนะ ตัวแม่ทัพมัน เขาเคยไปไหว้ศาลศาลหนึ่งเราไล่ไปแล้วปรากฏว่าเมื่อไล่ตัวนี้ออกปุ๊บมีอีกตัวหนึ่งขวางขึ้นมาเป็นลักษณะบุคคล แล้วก็ผมก็วางมือ มันถึงโผล่ว่าเป็นแม่ทัพ ตัวที่ลูกน้องเรียกมาช่วยเพราะมันไม่อยากจะออก มี เรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวผมเคยเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้กดหัวใจรัวๆ ให้กับพระเยซูของเราที่เป็นความจริง และทุกอำนาจอยู่ใต้พระบาทของพระองค์จริงๆและพระองค์อยู่กับเด็กเล็กๆถ้าพระองค์อยู่กับเด็กเล็กๆพระองค์ก็อยู่กับ เราทั้งหลายทุกคนได้ ถ้าท่านยอมให้พระองค์ใช้พระองค์เคลื่อนไหวพระองค์ทำ ถ้าเด็กยังอยู่ได้แล้วทำไมพระองค์จะอยู่กับคุณไม่ได้ ถ้าพระองค์ใช้เด็กเล็กๆคนนี้ที่ยอมเชื่อฟังยอมให้ผมอุ่น แล้วทำไมพระองค์จะใช้คุณไม่ได้ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่พระเจ้า ปัญหาอยู่ที่พี่น้อง